ก็วันนี้นะครับเราก็จะ เข้ามาเรียนในเนื้อหา passage ใหม่นะครับ หลังจากที่เราจบ passage The Jeju Driver ไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นห้องแรกเลยที่เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่ The passage ที่ชื่อว่า The Special Award นะครับ The Special Award นะครับ ก็แปลว่าอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ เหมือนเดิมครับในขั้นตอนแรกเราก็จะต้องมาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะครับคำศัพท์ มีอยู่ 10 คำเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ 10 คำเหมือนเดิมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ก็จะนำเสนอเลยนะครับ ทุกคนดูพร้อมกันนะครับครูส่งใบงานให้ไปแล้วคำศัพท์ให้ไปแล้วในไลน์นะครับ หรือว่าใครจะดูตาม Google Meet เลยก็ได้นะครับ นี่ครับคำแรกครับ นี่เห็นยังคำแรกครับ คำนี้อ่านว่า award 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 แปลว่าอะไรนักเรียน เวลาที่พวกเรา ทำอะไรที่ ประสบความสำเร็จ ทำสิ่งดี ต้องมีอะไรมาให้เรานะครับ ต้องมีรางวัลนะครับ award ก็คือรางวัลนั่นเองนะ เวลาเราทำสิ่งดีๆ หรือว่าทำอะไรที่แบบ ทุกคนเห็นว่าเออมันน่าชื่นชมเงี้ยเขาก็ให้แบบ award เรามาเป็นรางวัลนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คำที่สอง คำว่า dream D R E A M dream แปลว่าอะไร dream แปลว่า ฝันนั่นเองนะครับ แปลว่าฝันนะครับ ถ้าฝันร้าย ว่าอย่างไรดีฝันร้าย bad dream ได้ไหม ก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆเขาใช้คำว่า nightmare nightmare แปลว่าฝันร้ายนะครับ ส่วน dream แปลว่าฝันนะ เวลาเราจะ คุยกับ เพื่อนๆนะก่อนนอนจะบอกเพื่อนว่ายังไง ฝันดีว่าไง ฝันดีว่าไงครับ good dream ใช่ไหมเออ ต่อไปครับคำที่สามคำว่า education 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 แปลว่า เนี่ย ตอนนี้ที่เรากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ รับเพื่อนก่อน โอเค ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในระบบการศึกษาใช่ไหม education ก็แปลว่าการศึกษานี่เอง education แปลว่าการศึกษานะครับ ต่อไปครับคำที่ ครับต่อไปครับคำว่า invited นะครับ invited นะครับสังเกตว่าตัว ed จะออกเสียงสั้นๆ ออกเสียง it it นะครับ invited invited นะครับแปลว่าอันนี้แปลว่า เชิญชวนนะครับ เวลาเราจะมีงานแต่งอะไรเขาจะแบบว่า invited เชิญเราไปงานแต่งงานบวชอะไรนะงานลูกหมาออกลูกใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับ invited แปลว่าเชิญชวนนะครับครับต่อไปครับคำนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่า orphanage orphanage อีกรอบหนึ่งนะครับ orphanage ตรงนี้แปลว่าอะไรนักเรียนเป็นสถานที่ที่คนเราอะเวลาแบบไม่มีบ้านหรือว่าถูกทิ้ง ไม่มีที่อยู่อาศัยอะเขาจะให้อยู่ที่นี่ครับ ทางรัฐก็จะให้อยู่ที่นี่ orphanage ก็คือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองนะครับ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเอง orphanage นะครับคงไม่มีใครอยากไปอยู่เนาะโอเคนะครับ ต่อไปครับคำนี้ครับ medical center medical center นะครับ medical center แปลว่า center แปลว่าอะไร ศูนย์กลางใช่ไหม medical จะแปลว่าอะไรครับ เกี่ยวกับพวกการแพทย์เกี่ยวกับยาใช่ไหมครับ medical center ดังนั้นแปลรวมกันจะแปลว่า ศูนย์รวม ศูนย์การแพทย์นั่นเองนะครับmedical center เวลาที่เราไปโรงพยาบาลก็เดี๋ยวเจอป้ายนี้อยู่นะครับ medical center นะครับแปลว่าศูนย์การแพทย์นะครับคำต่อไปคำนี้ frighten frighten นะครับ frighten frighten คำนี้จะแปลว่าอะไรครับ เวลาเราเจอสิ่งที่มันน่ากลัวมากๆหรือเวลาเราดูหนัง มีเสียง <coughs> ขึ้นมาดังๆเงี้ยเขาเรียกเรารู้สึก frighten มาก รู้สึกว่าอะไร รู้สึกตกใจตระหนกนะครับ ตระหนักตกกลัวนะ frighten นะครับตกใจตระหนกกลัวอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับง่ายๆ frighten นะครับ ต่อไปนะครับคำต่อไปคำว่า childhood childhood นะครับ childhood แปลว่า วัยเด็กนะครับ แปลว่าวัยเด็ก พวกเราลองนึกภาพตอนที่เราเด็กๆสิว่าเราเคยทำอะไรที่แบบเป็นวีรกรรมไหมตอนเด็กๆ เสียงหายเหรอครับ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตไหม ได้ยินอยู่ใช่ไหม ครับผม ต่อเลยเนาะต่อเลยต่อเลย ปุ๊บ childhood นะครับคำนี้ childhood แปลว่าวัยเด็กนั่นเองนะครับ ต่อไป คำนี้อ่านว่า หลายคนอ่านยากนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังทีละคำเนาะ persuaded persuaded นี่ภาษาไทยเลย อ่านใหม่นะครับ persuaded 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 แปลว่าเชิญชวนเหมือนกัน ความหมายจะคล้ายๆคำว่า invited นะครับ คล้ายๆกันนะครับ persuaded นะครับ แปลว่าเชิญชวนเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรนักเรียนพอดีครูอัดคลิปไว้ให้อยู่นะครับ ถ้าเป็นเน็ตหายน่าจะเป็นเสียงหายนี่เป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตที่มันไม่เสถียรนะครับ อาจจะทำให้เสียงมันหายไปบ้าง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูอัดคลิปไว้ให้อยู่เดี๋ยวส่งคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคเนาะ ครับผมคำนี้อ่านว่า persuaded นะครับ ต่อไปคำต่อไป คำนี้อ่านว่า street street กับคำนี้อ่านว่า children children street แปลว่าถนนใช่ไหม children แปลว่าเด็กๆใช่ไหมครับ เด็กถนน เด็กถนนคืออะไรเด็กถนน เด็กถนนคือเด็กที่อยู่ตามท้องถนนหมายถึงเด็กเร่ร่อนนั่นแหละที่ไม่มีบ้านอยู่อาศัยถนนอยู่นะครับ อาศัยถนนใช้กินใช้อยู่นะครับ street children แปลว่าเด็กเร่ร่อนนั่นเองนะครับ โอเค บ้านเราก็มีนะครับ เยอะอยู่นะ ต่อไป หมดแล้ว10คำจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ คำแรกเลยคำว่า อะไรครับ award award แปลว่ารางวัลนะครับคำที่สอง dream dream แปลว่า ฝันนั่นเองนะครับ ถ้าฝันร้ายบอกว่าไงฝันร้าย nightmare นะครับ ต่อไปคำที่สาม education education นี่จะแปลว่าระบบการศึกษานะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ใน ระบบการศึกษานี่แหละ education การเรียนสอนแบบออนไลน์เป็นยังไงนะครับ ต่อไป คำที่สี่ invited invited นี่จะแปลว่าเชิญชวนเหมือนกันนะครับ เชิญชวนจำไว้นะครับ มันจะมีคำนึงที่ความหมายคล้ายกันกับคำนี้แล้วมันเดี๋ยวมารอดูกัน ต่อไปคำที่ห้าครับ orphanage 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 แปลว่า สถานที่ที่ เด็กๆเขาไปอยู่กันนะที่เขาไม่มีพ่อมีแม่เขาพ่อแม่ทิ้งอะไรเงี้ยเขาไปอยู่นี่เขาอยู่ที่ orphanage ก็อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ ต่อไป medical center medical center อันนี้แปลว่าศูนย์การแพทย์นะครับต่อไป frighten frighten เนี่ยเวลาพวกเราตกใจหรือว่าตกใจกลัวเจอสิ่งที่มันน่ากลัวมากเจอระเบิดรถชนต่อหน้าเรารู้สึก frighten เนี่ยรู้สึกตกใจอย่างเงี้ยครับ frighten ใช้คำนี้ได้นะครับต่อไป childhood childhood อันนี้แปลว่าวัยเด็กนั่นเองนะครับ ต่อไปคำนี้ครับ persuaded persuaded นี่คำนี้ it is same meaning with the word invited มีความหมายเดียวกับคำว่า invited นะครับแปลว่าเชิญชวนเหมือนกันนะครับต่อไปคำสุดท้ายนะครับ street street children street children เด็กเร่ร่อน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครูอัดคลิปไว้ให้อยู่นะครับ street ไม่ได้ยินนะครับครูอัดคลิปให้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอินเทอร์เน็ตเรามันแย่ครับลูกอินเทอร์เน็ตครูมันแย่มากเลย โอเคต่อไปนะครับ โอเค จบ 10 คำแล้วนะครับ นี่คือคำศัพท์ 10 คำที่เราจะใช้ในการเรียน passage The Special Award นะครับ ดังนั้น 10 คำนี้ให้เรียนไปดูคลิปย้อนหลังได้ ว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร มีความหมายว่าไงบ้างนะครับไม่มีการบ้านนะ มีแค่ไปดูนั่นแหละนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาขึ้นเนื้อหานะครับ ส่วนคนที่ว่าเสียงมันหายไปช่วงๆเป็นช่วงๆไม่เป็นไร เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเนาะโอเคครับ